จากเหตุการณ์เรือล่มของนักศึกษาประสบภัยหนึ่งราย เบื้องต้นทีมกู้ภัยทางทะเลทำการกระจายกำลังเพื่อตามหาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เดินขึ้นลงบันไดทำความเคารพกันแบบนี้
เอ้าคุณเป็นไงบ้างครับ ผมเรือเอกจริยวัฒน์สมุทรธารา เรียกผมว่ากี้ก็ได้นะครับ ได้รับหน้าที่ให้มาดูแลคุณในการเดินทางครั้งนี้ครับ ขอโทษนะครับคุณ
อ๋อ ชื่อรักค่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตเชิญคุณด้านในก่อนนะครับ พอดีมีเรื่องจะสอบถามคุณเล็กน้อยครับ คุณพอจำเหตุการณ์ได้บ้างไหมครับ
อืมรักมาเที่ยวกับเพื่อนค่ะ แล้วก็มีพายุ พอลืมตาขึ้นมาก็ลอยอยู่กลางทะเลค่ะ จำได้ว่ามีเรือลำหนึ่งมาช่วยรักเอาไว้ แล้วก็จำได้ลางๆว่าคนบนเรือ ถูกจับมัดกันหมด หลังจากนั้นรักก็หมดสติไปค่ะ แล้วคนอื่นๆล่ะคะ เพื่อนรักคุณเห็นบ้างไหมคะ
เพื่อนๆคุณปลอดภัยครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ คุณเป็นผู้ประสบภัยคนสุดท้ายที่เรากำลังตามหาตัวอยู่ครับ คุณน่าจะลอยอยู่กลางทะเลนานพอสมควรก่อนที่คุณจะถูกโจรสลัดจับตัวไว้ และก็โชคดีมากๆนะครับ ที่พวกผมเข้าควบคุมได้ทันเวลาก่อนที่คุณจะโดนทำร้ายครับ จุดที่พบคุณนะครับพิกัดห่างจากเรือที่จมราวๆ22 ไมล์ทะเลหรือประมาณ 35 กิโลเมตรครับ ทางเราได้แจ้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลทราบเรียบร้อย สบายใจได้นะครับ คุณถึงบ้านอย่างปลอดภัยแน่นอน มีอะไรสงสัยไหมครับ
อ๋อ รักขอโทรศัพท์หาที่บ้านได้ไหมคะ
ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ทางเรามีแต่วิทยุสื่อสาร แล้วก็กลางทะเลเราก็ไม่มีสัญญาณมือถือด้วย ผมว่าคุณรักน่าจะหิวแล้วล่ะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเรียนเชิญคุณรักไปรับประทานอาหารนะครับ เชิญครับ ขออนุญาตครับ เรือเอกจริยวัฒน์สมุทรธาราต้นปืน ขออนุญาตเชิญคุณรักผู้ประสบภัยทางทะเล ที่เราได้ให้การช่วยเหลือเข้าห้องโถงและรับประทานอาหารครับ
สวัสดีครับ ผมนาวาเอกยุทธนาวีมุ่งธัญญา เป็นผู้ว่าการเรือลำนี้นะครับ ยินดีต้อนรับสู่เรือหลวงตากสินครับ เชิญครับ ครับถ้าไงก็เชิญรับประทานอาหารแล้วก็ทานให้เยอะๆนะครับ
กินอิ่มแล้วกินยาด้วยนะครับ ยาหมอสี
อืม มันเป็นยาหมอสียังไงอะคะ นี่มันถั่วเขียวต้มน้ำตาลชัดๆเลย
คืออย่างนี้นะครับสีของมันเนี่ยไปตรงกับยาครอบจักรวาลในสมัยก่อน นักเรียนเรือก็เลยเรียกถั่วเขียวต้มน้ำตาลว่ายาหมอสี
อืม
ของโปรดผมเลยละครับ ใส่น้ำแข็งแล้วเย็นชื่นใจ สูตรดั้งเดิมของนักเรียนในเรือครับ ลองไหมครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่เคยทานแบบใส่น้ำแข็งเลยค่ะ
อร่อยมากๆนะครับ
อืม
คุณรักทราบไหมครับความสุขบนเรือคืออะไร
อืการนอนหรือเปล่าคะ
หลับสบายเหรอครับ <laughs> ไม่ใช่ครับความสุขเล็กๆบนเรือของเราเนี่ย ก็คืออาหารที่เราทานอยู่นี่แหละครับ
อืม
ที่สำคัญเนี่ยอร่อยมากเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลาธิการทหารเรือเนี่ยน้องๆมิชลินสตาร์เลยนะครับ
คุณรักไม่ต้องกลัวนะครับ พลาธิการของเราเนี่ยเด็ดที่สุดอยู่แล้วทานให้อร่อยนะครับ ถ้าไงพวกผมขอไปแถวก่อนนะครับ
อ๋อเดี๋ยวรักขอไปดูด้วยได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับเชิญครับ
ทั้งหมดแถว ตรง ตรงหน้าไม่หยุด
ประเทศไทยเราเริ่มใช้กำลังรบทางทะเลเมื่อครั้นที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงรวบรวมผู้คนจากจันทบุรีกลับมากู้เอกราชและตั้งเมืองหลวงแห่งใหม่ที่ชื่อว่ากรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรแม้กรุงธนบุรีจะมีช่วงเวลาแค่15 ปีแต่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงใช้ประโยชน์จากทะเลทั้งการขยายอาณาเขตและแต่งเรือสำเภาออกเดินทางค้าขายฟื้นฟูประเทศจากสงครามด้วยประเทศไทยมีทางออกทะเลถึง2ด้านคือฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ได้เปรียบในสมัยรัตนโกสินทร์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3ทรงแต่งเรือสำเภาออกค้าขายทางทะเล ทรงโปรดให้สร้างป้อมปราการตามปากแม่น้ำและหัวเมืองชายทะเลและเริ่มมีเรือลาดตระเวนชายฝั่งโดยใช้เรือกำปั่นขนาดใหญ่ที่ต่อแบบตะวันตกนับเป็นยุคสมัยที่ไทยใช้ประโยชน์จากทะเลได้เป็นอย่างมากนำไปสู่ความมั่งคั่งจนมีเงินเก็บในพระคลังข้างที่หรือเงินถุงแดงเป็นทุนสำรองของประเทศการทหารเรืออย่างตะวันตกได้เริ่มต้นขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 โดยพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงริเริ่มจัดตั้งกำลังทางเรืออย่างชัดเจนประกอบด้วยทหารเรือวังหน้าและทหารเรือวังหลวงพร้อมด้วยอู่เรือที่สามารถสร้างและซ่อมเรือกลไฟการจัดตั้งกำลังทางเรือนี้ถือเป็นปฐมบทของทหารเรือไทยซึ่งผ่านเวลามาถึง 170 ปี ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ประเทศไทยถูกคุกคามอธิปไตย โดยกำลังทางเรือของต่างชาติในวิกฤตการณ์รศ. 112 แต่ด้วยกำลังรบทางเรือที่ด้อยกว่ามีผลให้ไทยต้องสูญเสียดินแดนไปถึง1 ใน 3 ของประเทศ พร้อมด้วยเงินค่าปรับจำนวนมหาศาล ทำให้เงินถุงแดงได้นำมาใช้รักษาเอกราชของชาติเอาไว้ได้ รัชกาลที่ 5 ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนากำลังรบทางเรือให้สามารถปกป้องอธิปไตยทางทะเลได้ด้วยกำลังของคนไทยเราอย่างแท้จริง อธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติทางทะเล จึงเป็นสิ่งที่ต้องรักษาไว้ด้วยชีวิตไม่ต่างจากผืนแผ่นดิน ภารกิจและหน้าที่ของเรา แม้จะต้องปฏิบัติในทะเลที่ห่างไกล อาจไม่มีคนรับรู้หรือรับทราบมากมายนัก แต่ขอให้กำลังพลของเรือหลวงตากสินทุกนาย รวมใจเป็นหนึ่ง สู่ความพร้อมรบอย่างมืออาชีพ และปฏิบัติหน้าที่ของตนอย่างเต็มกำลังความสามารถ และให้ระลึกไว้เสมอว่าพวกเราทุกคน เป็นส่วนหนึ่งของกองทัพเรือ ที่ประชาชนเชื่อมั่น และภาคภูมิใจ
หมดแถว ตรง เลิกแถว
เป็นยังไงบ้างครับการแถวท้ายเรือกลางทะเล
เช้าเช้าแดดไม่แรงแบบนี้ออกมารับลมทะเลบ้างก็สดชื่นดีค่ะ
ก็ในโอกาสที่คุณรักได้ลงเรือลำเดียวกันมา1วัน ก็จะมอบหมวกนะครับหมวกเรือหลวงตากสินให้คุณรักแล้วกันครับเป็นที่ระลึก
ขอบคุณค่ะ ใส่เลยค่ะ
ก็ถ้าขาดเหลืออะไรนะครับก็ให้บอกเจ้ากี้ได้เลย
รับทราบค่ะ เมื่อกี้ทุกคนดูเป๊ะมากเลยอะค่ะ พร้อมกันมากเลยอะค่ะแบบนี้นี่นัดกันนานไหมคะ
ก็พวกเราฝึกมาเยอะนะครับ
ครับ5 ปีในเรือนี่ที่สุดเลยครับ
อย่างนี้ก็พอๆกับเรียนบางคณะในมหาวิทยาลัยเลยนะคะเนี่ยแล้วปก
พวกเราก็จะเรียน ปริญญาตรีครับในสาขาวิทยาการทางเรือแล้วก็สาขาอื่นครับ ก็จะเป็นการปฏิบัติงานบนเรือ
อืม
การปฏิบัติงานบนบกต่อเนื่องเกี่ยวกับเรือนะครับการซ่อมสร้างเรือ รวมไปถึงการทำแผนที่เดินเรือการพยากรณ์อากาศของกรมอุทกศาสตร์ทหารเรือ
โรงเรียนนายเรือของเรานะครับก็มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 เลยนะครับจากที่ผู้บังคับการเรือได้กล่าวเมื่อกี้เรื่องวิกฤตการณ์รศ112คุณเคยได้ยินมาบ้างไหมครับ
เออพอได้ยินมาบ้างค่ะ
ก็ในสมัยนั้นนะครับแม้ประเทศไทยเราจะมีเรือรบหรืออู่ซ่อมสร้างแล้วก็ตามแต่ผู้บังคับการเรือยังเป็นชาวต่างชาติแทบทั้งนั้นครับทหารเรือไทยไม่มีทักษะเพียงพอที่จะเป็นผู้บังคับการเรือ และไม่รู้ยุทธวิธีในการรับมือกับกองกำลังทางเรือของต่างชาติถ้าหากมีภัยคุกคามที่มีความเสี่ยงต่อการสูญเสียเอกราชและอธิปไตยเราคงหวังพึ่งชาวต่างชาติที่มารับราชการไม่ได้พระองค์จึงทรงส่งพระราชโอรสไปศึกษาวิชาการทหารเรือยังต่างประเทศและทรงก่อตั้งโรงเรียนนายเรือขึ้นเพื่อเป็นรากฐานสำคัญในการสร้างกำลังพลของกองทัพเรือครับเพื่อให้มีความรู้ความสามารถไม่ด้อยไปกว่าทหารเรือชาติตะวันตก
อืม
สาระเลยครับพี่
<laughs> เพิ่งรู้เลยนะคะเนี่ย
ขออนุญาตครับ
ครับ
ผมขอตัวไปทำงานสักครู่นะครับ
อ๋อได้ค่ะ
คุณรักอยากทานขนมไหมครับ
อ๋อ
เดี๋ยวพาไปสภาครับ
สภา คืออะไรเหรอคะ
เดี๋ยวเชิญครับ
ทำไมคุณกี้ถึงอยากมาเป็นทหารเรือคะ
ผมอยากเป็นทหารเรือก็เพราะว่าผมเป็นคนที่รักทะเลมากๆครับ
แต่ก็ชอบทะเลเหมือนกันค่ะยิ่งออกไปดำน้ำกับเพื่อนนี่ยิ่งชอบเลยค่ะ แต่ครั้งนี้ มันผจญภัยไปนิดนึง กว่าจะได้มาทำงานในเรือรบนี่ตอนเป็นนักเรียนนี่ต้องเรียนในเรือไหมคะ
สมัยแรกเราก็เรียนกันในเรือนะครับเราไม่มีตึกเรียนแต่หลังจากที่มีตึกแล้วเราก็ต้องฝึกในเรือกันทุกๆปีครับเราจะมีคำว่าเหล็กในคนสำคัญกว่าเหล็กในเรือก็แปลว่าแม้เรือรบจะมีเหล็กที่แข็งแกร่งก็ตามแต่วันหนึ่งก็จะผุกร่อนลงได้ใช่ไหมครับแต่ความแข็งแกร่งที่อยู่ในคนเนี่ยครับเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็จะทนทานตลอดไป
แล้วตอนนี้นี่โรงเรียนในเรืออยู่ไหนล่ะคะ
หลังจากที่เรียนกันในเรือนะครับก็ย้ายมาที่พระราชวังเดิมรู้จักไหมครับ
พระราชวังเดิม ไม่แน่ใจ
แถวแถววัดอรุณนะครับ
อ๋อ วัดอรุณรู้จักค่ะ
และด้วยพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่ 5 ท่านได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดโรงเรียนในเรือในวันที่ 20 พฤศจิกายน 2449 กองทัพเรือก็เลยถือเอาวันสถาปนาโรงเรียนในเรือเป็นวันกองทัพเรือครับ
อืม
ถึงแล้วครับสภาเรือ
โหขนม
ร้านสะดวกซื้อประจำเรือครับเลือกขนมกับของใช้ตามสบายเลยนะครับ
ขนมเยอะมากเลยอะ อ้าวค่ะ <laughs>
เออ คือรักขึ้นเรือมาตัวเปล่าไม่มีเงินเลยสักบาท
ไม่ต้องห่วงครับเลือกตามสบายเลยนะครับอย่าปล่อยให้ท้องว่างเดี๋ยวจะเมาเรือเอาครับ
งั้นเอาทั้งหมดนี้เลย
ใช่ครับ ลงบิลไว้เลยนะครับ <laughs>
ประจำสถานีรับอากาศยาน ประจำสถานีรับอากาศยาน
เชิญครับคุณรักผมมีอะไรอยากให้คุณดูครับเราไม่ใช่มีแค่เรือหลวงตากสินหรือเรือรบที่ทำงานกันอย่างเดียวนะครับเฮลิคอปเตอร์ซูเปอร์ลิงลำนี้ก็เพิ่งกลับจากการนำความช่วยเหลือจากทะเลสู่ฝั่งครับ อย่างกรณีของคุณรัก เมื่อเราช่วยคุณขึ้นมาแล้วคุณได้รับบาดเจ็บสาหัสเราก็จะให้เฮลิคอปเตอร์ลำนี้แหละครับนำคุณไปส่งที่โรงพยาบาลบนฝั่งทันทีอันนี้ก็จะเรียกว่าการนำความช่วยเหลือจากทะเลสู่ฝั่งเช่นกันครับ
อืม
เราปกป้องอาณาเขตทางทะเลนะครับป้องกันการกระทำความผิดกฎหมายในทะเลปราบปรามโจรสลัดนะครับคุ้มครองความปลอดภัยของเส้นทางคมนาคมในทะเลครับหรือที่รวมๆแล้วเราเรียกกันว่าการรักษาอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติทางทะเลครับ
อืม เราคิดว่าทหารเรือทำงานแค่ในทะเลนะคะเนี่ย นี่บนฟ้าก็มีด้วยเหรอคะ
ใช่ครับจากทะเลต่อขึ้นไปบนฝั่งเราก็มีนาวิกโยธินทำการรบต่อเนื่องจนไปถึงบนบก มีหน่วยต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งนะครับแล้วก็มีหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงครับเมื่อเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นชายฝั่งทะเลหรือบนบกทหารเรือทุกหน่วยก็จะสามารถทำงานร่วมกันครับ
อืม มองไปไกลๆแบบนี้ทำให้หายเมาเรือจริงๆด้วยนะคะเนี่ย
คุณรักครับ
คะ
ผมให้ครับเป็นของที่ระลึก
อ๋อ ขอบคุณนะคะคุณกี้ เวลาประเทศเราไม่มีสงครามไม่มีการรบ ทหารเขาทำอะไรกันเหรอคะ
เราก็ต้องเตรียมพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ยังไงล่ะครับเราจะฝึกเรื่องบรรเทาสาธารณภัยช่วยเหลือประชาชนควบคู่ไปกับการฝึกของทหารนะครับเพื่อที่ว่าเมื่อเกิดเหตุภัยอันตรายใดๆเราก็พร้อมที่จะเข้าการช่วยเหลือทันที เหมือนทหารเราเป็นวัคซีนป้องกันโรค ถ้าเรามีภูมิคุ้มกันที่ดีร่างกายแข็งแรงเชื้อโรคก็จะทำอะไรเราไม่ได้ หรือถ้าป่วยเราก็จะสามารถฟื้นฟูร่างกาย ได้อย่างไม่เจ็บหนักยังไงล่ะครับพูดถึง ร่างกายที่แข็งแรงแล้วคุณรักอยากออกกำลังกายไหมครับ
ที่นี่มีฟิตเนสด้วยเหรอคะ
เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะครับ
อืมได้ค่ะ โห
อันนี้ก็คือกิจกรรมหลังเลิกงานครับพวกเราอยู่ที่นี่หลายร้อยชีวิต
อืม
ทุกคนอยู่ด้วยกันเหมือนครอบครัวครับ
อืม
คนที่เสียสละกับครอบครัวก็ครอบครัวทหารครับ
อืม
อย่างน้ามะกอกอยู่เรือลำนี้มา9 ปีแล้ว ในวันที่คนในครอบครัวน้าป่วยน้าออกอยู่ในทะเลแทบไม่ได้กลับไปเจอครอบครัวเลยครับ
อืม รักไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะเนี่ย ว่าทหารเรือทะเลเรือรบ จะมีอะไรแบบนี้ด้วย ระหว่างการรบ การรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล และการทำงานช่วยเหลือประชาชน คุณกี้ชอบแบบไหนคะ
สำหรับผมแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการรบการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลหรือว่าการได้ช่วยเหลือประชาชน เราต้องทำกันทุกลมหายใจครับและพลาดพลั้งไม่ได้
อืมอ
เราพืร้อมที่จะเสียสละอย่างเต็มที่นะครับ
ม
การได้ช่วยเหลือประชาชนก็เหมือนเป็นการเติมพลังให้กับชีวิตเราแค่ได้เห็นรอยยิ้มของคนที่เราได้ช่วยเหลือก็มีพลังฮึดให้สู้ทำงานต่อต้องขอขอบคุณคุณมากๆนะครับ
อืม ไม่เลยค่ะรักสิคะต้องขอบคุณนี่ถ้าไม่ได้ทุกๆคนให้ความเชื่อแหละเนี่ย รักก็ไม่รู้จะต้องทำยังไงต่อไปเลยค่ะ <laughs> ธงชาติที่มีรูปช้างนี่ คือธงราชนาวีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
และที่สำคัญไปกว่านั้นคือว่าไม่ว่าเรือของเราจะอยู่ที่ใดในทะเลนะครับ เรือหลวง ที่มีธงราชนาวีอยู่ก็ถือว่าเป็นดินแดนของประเทศไทยครับเราจะให้ใครมารุกรานเราไม่ได้เด็ดขาดครับ คุณรักครับ
ค่ะ
พระอาทิตย์กำลังตกพอดีผมถือว่าเป็นของขวัญที่กองทัพเรือมอบให้กับคุณนะครับ
อืม